สมิงล้างดง โดยวสันต์ปัญจมี ตอนที่ 25 ร่างเสือเต็มตัวของสมิงวิ่งมาไกลพอจึงค่อยคืนร่างเป็นคนหลังพิงต้นไม้เพื่อทรงตัวเดือหายใจหอบยาวเอามือกุมหน้าอกมันรู้สึกจุกแน่นภายหลังจากถูกกระสุนเหล็กดำของพรานมเหศักดิ์ในตอนนั้นถึงกับกระอักเลือดจะต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่งมุมปากแสยยิ้มอีกครั้งในเมื่อแผนการที่วางไว้ได้บรรลุไปอีกชั้นแผนนั้นก็คือ เพราะสร้างศัตรูรอบด้านให้กับครูเสือในเวลานี้รอเพียงให้ศัตรูลงมือต่อสู้กันให้ถึงที่สุด ทางด้านอาการบาดเจ็บของพรานเทียบแกหมดสติไปแล้วพรานมเหศักดิ์พอมั่นใจว่าเสือเหลืองได้จากไปแล้วรีบเข้ามากางแขนบอกพรานเก่งอย่าเพิ่งฟูมฟายให้ถอยออกไปแกจะช่วยเองสิ่งแรกที่ทำก็คือจับอ้าปากมองดูฟันแกหักหลุด เข้าไปติดอยู่ในลำคอขวางช่องทางหายใจจึงใช้ไม้สองอันทำตะเกียบคีบออกมาหลังจากนั้นจึงทำการนวดหน้าอกให้หัวใจเต้นอีกครั้งสลับกับปล่อยลมเข้าปอดตามหลักสูตรของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ได้ฝึกในสมัยยังรับราชการ ผู้หมวดคงเดชเข้ามาช่วยตรวจสัญญาณชีพค่อยหายใจโล่งยิ้มออกมาได้พรานเฒ่ากระดูกเหล็กอ้าปากหายใจดังเฮือกหายใจได้เองอีกครั้งท่ามกลางความดีอกดีใจของหลานชาย ต่างกับท่านนายองอาจที่ตายสนิทโดยที่ไม่ต้องวินิจฉัย นายเกริกเกียรติเดินไปมองดูลูกน้องคู่ใจที่ทำงานรับใช้มาหลายปีดีดักได้แต่ส่ายหน้าถอนใจจากนั้นจึงเรียกบรรดามือปืนคุ้มกันมายืนเรียงแถวหน้ากระดานเรียกมาตบหน้าเรียงตัวเพราะในช่วงคับขันไม่ได้คิดจะช่วยอะไรเลยแต่ละคนคิดแต่เอาชีวิตรอด พรานเทียบพอรู้สึกตัวหายใจหอบแรงจากความบอบช้ำเนื้อตัวสั่นเทาพยายามจะลุกขึ้นเองแต่ยังไม่ไหว พรานม้วนเป็นเสือสมิงไม่นึกเลยว่ามันจะฆ่ากระทั่งข้าที่เคยคบหาเป็นเพื่อนกันมา อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยครับพักก่อนเถอะพวกผมจะทำแคร่หาม พรานมเหศักดิ์เอายาหอมมาชงให้ดื่มเพื่อบำรุงหัวใจคนแก่ถ้าไม่เพราะต้องการช่วยพวกพรานที่ต่างก็เคยรู้จักกันมาคงไม่ยอมเผยตัวออกมารับหน้าสู้ศึกคราวนี้ นายเกริกเกียรติพอเสร็จจากลงโทษลูกน้องและสั่งให้ทำไม้คานหามสำหรับแบกศพ ได้ย้อนมาทางคนเจ็บนึกถึงคำพูดของพรานเฒ่าได้เตือนเอาไว้ก่อนหน้าตอนนี้เรื่องร้ายได้เกิดขึ้นแล้วได้แต่ส่ายหน้าถอนใจในความประมาทของตนเองเหตุร้ายคราวนี้ต้องเสียคนไปถึง2 คนโชคดีที่ผู้กองมเหศักดิ์มาช่วยไว้ได้ทัน ผมต้องขอบคุณผู้กองมากครับที่ตามมาช่วยไว้ได้ทันก่อนหน้าเนี่ยผมยอมรับประเมินผิดไปจริงผู้กองเก่งเกินคนฝีมือเหนือล้ำกว่าพรานทุกคนที่ผมรู้จักมา คำเยินยอนั้นมาจากใจจริงไม่ได้ทำให้พรานมเหศักดิ์ยินดีนักในเมื่อศึกหนักกำลังรออยู่ ผมทำตามหน้าที่ตามที่ว่าจ้างครับงานปราบเสือสมิงเป็นหน้าที่ของผมตอนนี้มันโผล่มาหนึ่งแล้วเป็นหนึ่งในสองที่ลากเอาคนงานไปกินไม่รู้ต่อกี่ศพส่วนเสือเหลืองผมไม่แน่ใจจะเป็นเสือเจ้าหมายถึงเจ้าป่าแปลงมาในร่างเสือออกมาห้ามเหตุร้ายในคราวนี้ท่านมาแล้วก็ไปไม่อย่างนั้นผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะล้มเสือสมิงตนนี้ได้หรือไม่ ดวงตาที่ลดแววหยิ่งพยองลงไปมากของนายเกริกเกียรติการเสียทนายองอาจผู้เป็นเสมือนมือขวาทำให้เสียความมั่นใจไปไม่น้อย ดูถ้าผมจ่ายค่าจ้างผู้กองถูกมากกับฝีมือและก็ความรับผิดชอบขนาดนี้ถ้าหากวันหน้าเลิกเป็นพรานจะมาอยู่กับผมก็ได้นะคนดีมีฝีมือผมยินดีต้อนรับ ผมคงไม่สะดวกหรอกครับภายหลังออกจากราชการผมใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆตามประสาพรานป่าผมต้องการเวลาแล้วก็สมาธิเพื่อฝึกฝนวิชาที่บรรพบุรุษของผมถ่ายทอดมาให้เพื่อนำมาช่วยเหลือผู้คนตามแต่กำลังความสามารถที่ยอมรับทำงานเนี่ยก็เพราะรู้ข่าวว่ามีเสือสมิงก่อกรรมทำเข็น แม้นายเกริกเกียรติจะพยายามพูดจาโน้มน้าวแต่ไม่สำเร็จพรานมเหศักดิ์ยืนยันจะรับทำงานนี้เท่านั้นคนชักชวนมีความสุขุมรู้ว่าในเวลานี้ยังไม่เหมาะแต่ยังมีโอกาสหน้าเพื่อพูดคุยกันอีกครั้ง เสี่ยจะทำยังไงต่อไปครับสำหรับวันนี้ พรานแซงถามเพื่อดูใจคนว่าจะใจทมิฬหินชาติตามที่รู้ข่าวมาคนถูกถามใบหน้าตึงคิ้วขมวดทันทีจากคำถามจี้ใจดำถึงจะเป็นมาเฟียใช่ว่าจะไร้น้ำใจแม้แต่กับลูกน้อง จะให้ทำอะไรต่อไปได้ครับคนของผมตายทั้งทีต้องกลับไปจัดการเรื่องศพให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยงานต่อภายใน 4-5 วันเนี่ยผมต้องขอฝากแคมป์คนงานไว้กับผู้กองด้วยครับ พอพูดจบชายผู้มั่งคั่งได้ล้วงเอาซิก้าคิวบาออกมาจากอกเสื้อมายื่นให้บอกให้สูบแก้เครียดด้วยกันมันเป็นสิ่งที่พรานมเหศักดิ์ไม่คาดคิดและทั้งชีวิตไม่คิดจะแตะต้องกับสิ่งของฟุ่มเฟือยพวกนี้แม้ปฏิเสธยังถูกยัดใส่มือให้บอกว่ามันเป็นสิ่งของเล็กน้อยขอร้องแกบังคับให้สูบเป็นเพื่อนกัน พรานมองสิ่งของในมืออย่างฉงนไม่รู้ว่าต้องตัดก่อนจึงจะจุดสูบได้นายเกริกเกียรติหัวเราะชอบใจช่วยตัดให้ก่อนแล้วหยิบเอาซิปโป้ทองเหลืองออกมาจุดไฟให้ พอได้อัดควันเข้าปอดพรานเหมือนต้องมนต์สะกดของสมิงเสียเองอาการมือสั่นได้หายไปได้รับรู้รสชาติของความหรูหรามันเป็นเช่นนี้เองมิน่าคนถึงอยากรวยกันนัก ผู้กองครับถ้าเป็นไปได้เมื่อผมกลับมาผมต้องการเห็นศพเสือสมิงที่ชื่อพรานม้วนมากองอยู่ตรงหน้าแก้แค้นให้คุณองอาจผมยินดีจ่ายเพิ่มให้อีกเท่าตัวผมสารภาพเลยว่าไม่เคยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนคนจะเปลี่ยนเป็นเสือได้ยังไงเพิ่งมาเห็นกับตาต้องเชื่อจริงๆมันร้ายกาจขนาดนี้ต่อยทุ่มลูกน้องมือดีของผมจัดการก็คงเป็นได้แค่ส่งเหยื่อให้กับมันสู้กับสิ่งเหนือมนุษย์ต้องใช้ผู้มีความสามารถเหนือมนุษย์เข้าปราบ พรานมเหศักดิ์สูบซิก้าอีกทีเดียวแล้วก็ดับจะเก็บไว้สูบวันหลังด้วยเป็นคนมีนิสัยมัธยัสถ์นายเกริกเกียรติรีบเอาซิก้าทั้งห่อยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้มันเป็นอะไรที่เกินไปจริงๆพรานมเหศักดิ์มองหน้าแต่ก็ยอมรับว่าได้พ่ายแพ้เป็นครั้งที่สองให้กับรสชาติของความหรูหราฟุ่มเฟือย วางใจเถอะครับมันเป็นหน้าที่ของผมแต่แรกจะต้องหยุดพรานม้วนก่อกรรมทำเข็นให้ได้ ต้องได้แบบนี้สิผมหวังในตัวผู้กองมากนะ ทั้งสองหัวเราะขึ้นพร้อมกันทำเอาพวกลูกน้องที่กำลังเสียใจกับการจากไปของเพื่อนที่ตายไปพร้อมกับทนายองอาจต้องตะลึงนายเลือดเย็นหรือเมาซิก้ากันแน่ ทางด้านพรานพื้นเมืองได้ไปตัดต้นไผ่มาแบะเป็นแผ่นสำหรับนำมาห่อศพแล้วใช้เปลือกไม้ทำเป็นเชือกมาร้อยรัด พอสอดไม้คานหามจึงแบกขึ้นบ่าทุกอย่างทำอย่างเร่งรีบพอเสร็จแล้วจึงเดินตามหลังนายเกริกเกียรติกับพรานมเหศักดิ์ที่พูดคุยกันไปอย่างถูกคอขณะที่หมวดคงเดชได้แต่คอนปืนเดินตามหลังแล้วนิ่วหน้ารู้ว่าภารกิจวันนี้ไม่ได้อะไรเลยทางด้านพรานเท่าอยู่รั้งท้ายถูกนำมานอนเปลโดยมีพรานเก่งกับพรานวันทำหน้าที่หามเพิ่งจะไปได้หน่อยเดียวแกลืมตาขึ้นมาเห็นศพนำหน้าเท่านั้นถึงกับตาลีตาลานร้องโวยวายให้เอาตัวแกลงอย่างไวๆ จะลงทำไมล่ะพรานเทียบ ข้าไม่ขึ้นเปลหามผีเว้ยใครสั่งสอนวะให้แบกผีนำหน้าคนเป็น พรานเฒ่าได้แต่บ่นออดแอดมันซวยจริงๆโดนหามตามผี โธ่พรานอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วจะถือทำไมขึ้นไม้คานเถอะพวกลูกหลานจะหามไปส่งให้ถึงที่ถึงที่ไหนวะไอ้เก่งอย่าบอกนะจะเอาไปฝังพรานวันหัวเราะแทบจะสำลักจะปวดมวนท้องก็คราวนี้ เฒ่ากระดูกเหล็กร้องวากแข้งเหี่ยวๆยังมีแรงถีบยอดอกคนปากดีตามด้วยพานท้ายปืนทุบให้คนละตบสองตบเล่นเอาสองคนวิ่งหนีกันกระเจิงเสียงดังทางนี้ทำเอาพรานมเหสักกับนายเกริกเกียรติหันมามองว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเกือบตายแกลุกมาเดินเองได้แล้วครู่ต่อมาพรานเก่งต้องให้แกขึ้นขี่หลังก่อนจะเป็นลมเป็นแล้งไปเสียก่อน การเดินทางเป็นอันสิ้นสุดต้องย้อนกลับไปทางเดิมโดยมุ่งหน้าไปทางดวงตะวันสีสุกแดงปลั่งในม่านเมฆสีคล้ำคล้ายฉาบด้วยสีของดอกแคสดๆฤดูมรสุมฝนฟ้าตกลงมาได้ทุกเมื่อ ทางด้านถ้ำนาคราชในโถงถ้ำอันมีพื้นที่ค่อนข้างราบเรียบต่อหน้าหินงอกรูปพญานาคผาดกับปลัดโยธินยืนพนมมือบริกรรมคาถาลิงลม พอรวบรวมพลังจิตได้แล้วการเคลื่อนไหวมีความคล่องแคล่วว่องไวผิดไปจากเดิมผาดวิ่งเข้าใส่อสก้อนจะจับตัว แกเบี่ยงซ้ายหลบมือ แล้วถีบยันเข้าสีข้างจนหัวทิ่มเป็นจังหวะเดียวกับที่ปลัดโยธินโถมมาทั้งตัวกางสองแขนจะกอดรัดแกฉากหลบได้อีกเตะข้อเท้าทีเดียวปลัดโยธินหัวทิ่มกลิ้งเป็นลูกขนุนแม้ว่าแกยังไม่ได้เอาจริงใช้คาถาลิงลม เป็นชายวัยกลางคนมีพงมีแต่ชั้นเชิงมวยไทยได้ดีผิดกับสองคนที่ยังหนุ่มฉกรรจ์แค่เริ่มต้นก็ลงไปนอนเอามือกลุ่มหน้าผากกลุ่มดั้งจมูกอสอก้อนจุกปากโพลงหัวยังต้องฝึกอีกเยอะ ทำไมเล่นกันแรงนักล่ะพี่ก้อนปลัดโยธินเอามือกลุ่มดั้งจมูกบ่นเสียงดังโอ้อี้ แค่นี้ยังน้อยไปครับริจะไปสู้กับเสือสมิงยังต้องฝึกอีกเยอะแต่เวลาของเรามีไม่มากก็ต้องเอากันแรงๆแบบนี้แหละขอเตือนอีกทีใครป้อแป้ผมทุบเจ็บตัวตอนนี้ยังดีกว่าไปให้เขาฆ่าแกพูดเสียงดังเฉียบขาดแล้วชี้ไปที่หายกับขาบที่กำลังวิ่งไล่จับกันโดยผลัดกันไล่จับคนละยกภาพที่เห็นมันช่างเหมือนลิงสองตัวปลัดโยธินถึงกับหน้าเหรอ ไอ้ลิงสองตัวนั่นยังจะไว้ได้อีกเหรอ ที่เห็นน่ะถ้าเจอกระเสือสมิงยังหลบไม่ทันนะแค่วิ่งเร็วอย่างเดียวไม่พอยังต้องฝึกอีกมากสิ่งสำคัญไม่ใช่สักแต่ใช้แรงวิ่งต้องอ่านการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายด้วยเพื่อหาทางหลบหลีกถ้าคนมีพื้นฐานมวยมาบ้างจะเข้าใจการยืนมวยเมื่อกี้ผมใช้การย่างย่อยักเยื้องถดถอยเหาะเหินใช้การหลอกล่อแต่เวลามีน้อยผมสอนยืนมวยให้จำคราวเดียวมันยากผมจึงอยากจะใช้สัญชาตญาณ ปลัดโยธินรู้สึกอสก้อนลึกล้ำมากยังคิดแล้วอยากตำหนิตัวเองที่มีคนเก่งอยู่กับตัวแต่ใช้ประโยชน์ไม่เป็นสัญชาตญาณหมายความว่ายังไงครับมันนึกภาพยากกว่าฝึกท่ามวยไทยซะอีกนะ พอมาใช้คำยาก แกก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเอานิ้วมือกวาดขนคิ้วมีเส้นงอกแซมนึกหาคำพูดอธิบายอยู่อึดใจ เรากำลังฝึกวิชาลิงลมกันนะครับดังนั้นมันต้องเกี่ยวข้องกับลิงเป็นแน่ลิงมีสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมันเวลาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในธรรมชาติผมอยากให้นึกภาพเวลาลิงเจอเสือถ้าให้วิ่งหนีตรงๆลิงวิ่งหนีเสือไม่ทันหรอกแต่ลิงหนีอย่างมีชั้นเชิงของมันผิดกับหมาเวลาหนีมันวิ่งหน้าตั้งหางตกวิ่งได้ไวกว่าลิงซะอีกยังไม่รอดเสือเลยผมจึงบอกได้เลยว่าวิ่งเร็วอย่างเดียวหลบเสือไม่ได้ ปลัดโยธินดีดนิ้วฉีกยิ้มกว้างเหมือนจะอวดฟันเพิ่งจะนึกภาพออกแล้ว ผมเข้าใจแล้วละมีเรื่องสมัยเป็นเณรเอามาเปรียบกันได้ในวัดมีหลวงตาดุมากบางทีพวกเณรพากันไปเล่นสนใกล้กุฏิหลวงตาลงมาเอาไม้เรียวมาไล่ตีเณรรูปอื่นโดนไปคนละหลายทีผมเด็กสุดแต่รอดไม้ได้ทุกทีตอนนั้นผมหนีด้วยสัญชาตญาณเพราะเห็นแล้วหลวงตาเงื้อไม้ทางไหนตีลงตีเฉียงตีกวาดผมหลบตามจังหวะไม้หลบซ้ายหลบขวาหรือก้มหลบทำเอาหลวงตาหวดไม้วืดโดนลมตลอดจนแกหอบด่าไอ้ลูกลิงผมจำได้แล้วละ ปลัดเข้าใจคิดนะครับจะเอาแบบนั้นก็ได้ มันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ต้องใช้เกินใช้แต่กำลังไม่ได้หรอก ปลัดโยธินเอานิ้วแตะที่ขมับทำเอาอสก้อนหลุดขำไปด้วยไม่คิดว่าฝึกหนักยังอารมณ์ดีกันได้ ผาดเอาแต่นิ่งเงียบเอามือกุมสีข้างสูดปากไปด้วยได้แต่ส่ายหัวเมื่อก่อนตนก็เคยใช้คาถาลิงลมได้ก่อนไปรบที่เวียดนามพ่อกรรมฝึกให้หนักกว่านี้มากถ้าไม่ได้ดังใจแกทุบตีจนช้ำในเลยปากก็ด่าว่า ทำได้แค่นี้ริอาจจะไปรบไอ้ลูกไม่เอาไหนแต่เพราะความหัวดื้อผาดในตอนนั้นจึงทุ่มเทฝึกจนได้ผลการฝึกที่ดีในเวลาต่อมาเรื่องคาถาอาคมไม่ได้ด้อยไปกว่าพี่ก้อนแต่พอปลดจากทหารไม่ได้ทบทวนวิชาที่มีจึงเสื่อมถอย ปลัดโยธินได้ฟังเคล็ดจากอส.ก้อนบังเกิดความมั่นใจเต็มเปี่ยมคราวนี้ไปร้องท้าสองเด็กหนุ่มให้มาไล่จับผาดหันมาหยุดดูไม่คิดว่าจะทำได้พอเริ่มขึ้นปลัดแม้จะดูช้ากว่าแต่ทุกครั้งเหมือนให้คว้าลมขาบเข้ามาด้านหลังกางแขนจะจับปลัดเยื้องไปทางขวาเพียงก้าวเดียวทำเอาขาบโดดเข้าชนกับไหจนล้ม คราวนี้เด็กหนุ่มเกิดฮึดฮัดเร่งความเร็วมากขึ้นจะจับตัวให้ได้ปลัดบริกรรมคาถาลิงลมในใจไปด้วยยิ่งมีความมั่นใจจิตมีกำลังทำให้คาถายิ่งสำลิดผลเคลื่อนไหวร่างกายแต่ละครั้งมีเสียงดังวูบวาบรู้สึกร่างกายเบาหวิวเหมือนมีกระแสลมห่อหุ้มพาร่างกายให้เคลื่อนไหวได้ดังใจ มีอยู่ช่วงหนึ่งไหกับขาบล้อมหน้าล้อมหลังปิดทางหนีปลัดกระโดดข้ามหัวเหมือนเหาะทำเอาคนมองอึ้งไปตามๆกันไม่คิดว่าจะโดดได้สูงขนาดนั้นอส.ก้อนยืนกอดอกยิ้มอย่างชอบใจในที่สุดก็มีคนเข้าใจเคล็ดวิชาลิงลมแล้ว แม้อากาศภายในถ้ำจะเย็นสบายผาดหายใจหอบเหงื่อออกจนเสื้อผ้าชุ่มโทรมกายด้วยทุกคนฝึกกันมาหนักตั้งแต่เมื่อคืนข้ามไปอีกวันผาดให้รู้สึกเจ็บใจจวนจะข้ามแล้วตนเองยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนรู้ว่าตอนนี้ปลัดโยธินแซงหน้าไปแล้ว ถ้าตนเองยังป้อแป้อยู่คงไม่มีหน้าสู้วิญญาณพ่อกำที่ตายไป พี่ก้อนขออีกทีระวังตัวด้วยผมจะเอาจริงแล้วนะผาดตั้งการดมวยทำท่าเอาจริงเข้ามาเลยไอ้ผาดคราวนี้ข้าเอาจริงเตะต่อยจริงไม่หลบอย่างเดียวแล้วละ ร่างสูงใหญ่พุ่งทะยานเข้ามาอส.ก็หลบได้อย่างใจเย็นปล่อยหมัดขวาตรงเข้าโหนกแก้มจนเหงื่อกระเซ็นรู้ว่าผาดดีแต่ใช้แรงไม่มีทางต่อยตนเองโดนรำพึงนั่งมองอยู่ส่งเสียงกรีดแหลมขึ้นพวกนี้อยู่ๆก็เอาจริงขึ้นมาเตะต่อยจริงจังเหมือนโกรธกันจริง ผาดบริกรรมคาถาลิงลมในใจไปด้วยนึกถึงตอนหลบลูกกระสุนจากทหารแก้วแดงมันอันตรายถึงชีวิตหากสมาธิวอกแวกได้ม้วยมรณาคราวนี้ปลายเท้าชนปลายเท้าไม่มีกลัวไม่มีถอยอส.ก้อนรู้สึกว่าเหมือนว่าถูกกอริลล่าไล่ฟัดมีความเร็วและดุดันผิดไปจากทุกครั้งจากเดิมต่อยโดนเต็มๆต่อมาโดนแค่ถากหลังจากนั้นต่อยโดนลมอย่างเดียวผาดเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นมีเสียงลมวูบวาบ เข้าสู้สายลมอีกคนมีจังหวะหนึ่งต่อยเข้าสีข้างเพื่อนรุ่นพี่ดังพลัก พอพอก่อนข้าหายใจไม่ทันหยุดทำไมล่ะพี่ก้อนผมเพิ่งจะจับเคล็ดได้ ผาดรู้สึกมันว่าตนท่องอยู่ในสายลมเต้นเหยาะๆไปด้วย ซี่โครงจะหักไอ้บ้าต่อยไม่มียั้งเลย ผาดหกเขมรตีลังกาไปด้วยตัวใหญ่แต่ไม่เชื่องช้าอีกแล้วอสก้อนแม้จะเจ็บแต่ก็ยังหัวเราะชอบใจผาดคนเดิมกลับมาแล้วคราวนี้ตั้งการมวยออกหมัดเท้าใส่กันเอาแค่โดนตัวอากาศรอบตัวมีลมหมุนวนผงคลีปลิวว่อนรำพึงนั่งมองดูอยู่ตบมือชอบใจทั้งสองจึงหยุดพักหายใจยิ้มได้แม้เหงื่อเต็มหน้า เสียงเฮดังๆของเด็กหนุ่มทำให้ต้องหันไปมองปลัดโยธินถูกจับตัวได้แล้วถูกจับขึ้นบ่าวิ่งแห่ไปมาเจ้าตัวหัวเราะชอบใจไม่เคยเหนื่อยและสนุกขนาดนี้มาก่อนผาดยืนมองได้แต่หัวเราะดังอึกอึกรู้สึกว่าตนเองโชคดีได้ฝึกร่วมกันกับทุกคนล้วนแต่เก่งๆทั้งนั้นนี่ถ้าไม่เคี่ยวเข็นจริงจังคงไม่มีทางก้าวหน้าในเวลาอันสั้นแน่ๆ ทุกคนวันนี้พักกันเท่านี้ก่อนอสก้อนพูดจบก็ลงนั่งเอามือค้ำพื้นก่อนจะลงไปนอนแผ่หราไม่เคยรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนรู้ดีว่าตนเองไม่ใช่คนหนุ่มแน่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว รำพึงนั่งเย็บผ้าไปด้วยมองเห็นความพยายามของทุกคนได้แต่อมยิ้มตอนนี้รอยด้ายเย็บผ้าของเธอดูดีขึ้นกว่าเดิมถ้าใช้ความพยายามและตั้งใจจริงของแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้พลันหยุดชะงักหันไปมองหาอีกคน ว่าแต่สรพงษ์หายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นนอนอยู่ตรงนี้ ผมเห็นขุดหาของกินแถวแถวหน้าถ้ำครับพี่ลำเพิงหัวเผือกป่าแถวเนี้ยมีเยอะ ไฮชี้ไปที่หน้าถ้ำซึ่งพื้นดินอยู่ต่ำลงไปหลายเมตรรำพึงเดินไปชะโงกดูเห็นเพียงรอยขุดดินไม่เห็นคนแต่สิ่งที่ทำให้ต้องตกใจอ้าปากค้างพูดไม่ออกทำได้แต่เพียงชี้นิ้วไปที่รอยตีนเสือย่ำเป็นรอยไว้พักพวกเร่งตามมาดูถึงกับตะลึงไปด้วยกันมีเสือย่องเข้ามาใกล้โดยที่คนทางนี้ไม่ได้รู้ตัวเลยอสก้อนกับปลัดโยธินรีบคว้าปืนตามติดไปทันทีไห้ขาพอตั้งสติได้ก็กระโจนลงไปด้วยคาถาลิงลมรำพึงขึ้นขี่หลังพี่ชายเพราะรู้ว่าทุกคนจะใช้คาถาเพื่อตามไปช่วยคนให้เร็วที่สุดเจ้าแม่สายเจ้าแม่อยู่ที่ไหนครับสรพงษ์เอามือป้องปากตะโกนรอบตัวเวลานี้คือป่าทึบห่างไกลมาจากถ้ำสิ่งที่เขาได้ยินตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะหวานใสเย็นยาเยือกของหญิงสาวนางหนึ่งในป่าอันอุดมด้วยเถาวัลย์พันเลื้อยรอบต้นไม้ให้ระโยงระยางถัดไปอีกหน่อยจะเป็นลำธารอันตื้นเขินเขาถูกเสือคาบมาพอดิ้นรนหลุดมาได้ก็ถูกทิ้งไว้ตามลำพังรู้แน่แก่ใจแล้วเจ้าแม่จะต้องหาเรื่องมาลองใจเขาอีกเป็นแน่ ถ้าเจ้าแม่ยังมัวอ้อยอิงไม่ยอมออกมาแล้วก็ผมจะกลับ อย่าเพิ่งงอนตีพ่อหนมข้ายังไม่ได้ทักทายเจ้าเลยนะ น้ำเสียงของหญิงสาวดังมาจากด้านหลังต้นตะเคียนที่มีเถาวัลย์เส้นหนึ่งไกวไปมาเหมือนมีคนนั่งหมอกขาวพรั่งพราวระเหยขึ้นจากผิวน้ำเป็นฉากหลังของป่าอันอุดมไปด้วยเถาวัลย์ เป็นป่าที่เงียบเชียบไร้สิ้นเสียงนกเสียงแมลง เมื่อชายหนุ่มก้าวไปพ้นมุมบังสายตาก็พบเข้ากับแผ่นหลังขาวเนียนของหญิงสาวเจ้าของเสียงเธอนั่งบนเถาวัลย์ไกวตัวน้อยๆเมื่อยันกายขึ้นยืนอย่างเต็มสัดส่วนพอหันหน้ามาสรพงษ์ตะลึงงันเล็กน้อยเมื่อหญิงสาวปริศนาไม่ใช่เจ้าแม่ไซอย่างที่คิด คุณเป็นใครกันครับลักพาตัวผมมาทำไมสรพงษ์ถามออกไปแม้จะรู้อยู่เต็มอกเธอไม่ใช่คน ข้ามีนามว่ามันนี้เป็นบริวารของเจ้าแม่สุวรรณรัศมีข้าได้รับมอบภารกิจให้มาพบกับเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็รีบออกมาเถอะครับมีภารกิจเกี่ยวข้องอะไรกับผม นางไม้ไม่ตอบร่างอรชรมีเพียงหนังเสือห่อหุ้มร่างกายส่วนบนและล่างเยื้องย่างโดยลีลาของนางพญาแห่งป่าลงไปในลำธารที่ใสเย็นลึกเพียงข้อเท้าเท่านั้นโน้มตัวลงหยิบดอกไม้ป่าที่ลอยน้ำมาทัดใบหูมืออีกข้างโอบเนินเนื้อที่มากจนล้นเป็นภาพอันชวนพิษให้สนิทเสน่หายิ่งนักสรพงษ์รู้ว่าตนเองเป็นชายจุดอ่อนคือหญิงงามมาเจอแบบนี้ต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะสายเกินไปโชคดีมีผ้าเช็ดหน้าติดตัวจึงรีบเอามาพับแล้วเอามาพันปิดตาไว้ป้องกันไม่ให้มองเห็น แม่นางไม้ยืนเบี่ยงข้างเล็กน้อยมือข้างหนึ่งถือเต้าครึ่งซีกตักน้ำมาราดจากหัวไหล่ลงสู่แผ่นหลังขาวเนียนสะโพกสุดเสียงสังที่เธอบรรจงลูบไล้ริมฝีปากอวบอิ่มเพเยอขึ้นมีเสียงครวญครางเล็กน้อยเมื่อมือเรียวสัมผัสกับสิ่งหน้าหฤหันขนตางอนของเธอปลายมาที่ชายหนุ่มบ่งบอกความในว่านี่คือการยั่วยวนอย่างแท้จริงและเขาควรจะเข้ามาสมสู่กับเธอได้แล้วพลันสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้หญิงงามตะลึงตัวแข็งทื่อสิ่งมหัศจรรย์ของป่าหาใช่เธอไม่แต่เป็นเขาที่ยืนนิ่งมีผ้าผูกปิดตาไว้ด้วย นั่นเท่ากับการยั่วกามของเธอไร้ซึ่งความหมาย เจ้าช่างบังอาจนักไม่เคยมีชายใดทำกับข้าเช่นนี้มาก่อน ผมไม่ได้ทำอะไรล่วงเกินคุณนะครับมองก็ไม่ได้มองด้วยสรพงษ์ผายมือสองข้างยักไหล่ไม่คิดว่าตนเองจะทำอะไรผิดนักหนา นางไม้เอามือทาบอกหายใจหอบแรงไม่คิดว่าจะพ่ายแพ้ยับเยินเช่นนี้ ข้าได้ยินพูดผีเทวดาในป่าพูดถึงเจ้าใครก็เอาชนะเจ้าไม่ได้แม้แต่เจ้าแม่สุวรรณรัศมีข้าเปลื้องผ้าขนาดนี้ยังไม่คิดจะมองจะผิดปกติเกินชายชาตรีไปแล้วมั้ง การดูร่างกายเปลือยของผู้อื่นมันเป็นเรื่องเสียมารยาทผิดวิสัยของสุภาพบุรุษ ผมไม่รู้เจ้าแม่ให้คุณมาทำภารกิจอะไรกับผม แต่โปรดใส่เสื้อผ้าเถอะครับแล้วค่อยมาพูดจากันถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องผมจะไปจากที่นี่สรพงษ์พูดเสียงเรียบปลดผ้าปิดตาออกแต่ก็หันหลังไปทางอื่นไม่ได้มีความคิดจะยนโฉมให้ต้องรู้สึกผิดกับรำพึงคู่มั่นของตน แม้ว่าจะพ่ายแพ้แล้วแม่นางไม้บิดน้ำเสียงสะอึกสะอื้นกล่าวด้วยน้ำเสียงฟูมฟายเข้ามาคลานเข่าแทบเท้าอ้อนวอนให้เห็นใจเธอจะถูกเจ้าแม่ไซลงโทษหากปรนนิบัติชายหนุ่มที่เป็นแขกของเจ้าแม่อย่างขาดตกบกพร่อง ทูลหัวของบ่าวได้โปรดเธอให้โอกาสบ่าวได้ปรนนิบัติด้วยเธอปล่อยครับอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีไม่ดียังไงหรือท่านเป็นชายที่บกพร่องเป็นบันเดาะหรือไง ถูกกล่าวหาเป็นกระเทยสรพงษ์คิ้วขมวดเริ่มจะหงุดหงิด หากยังทำแบบนี้อีกผมจะไปแล้วนะครับคุณลักพาตัวผมมายังไม่พอยังจะทำลายศักดิ์ศรีของผมจะทำให้ผมทำผิดกับคู่มั่นก็ได้เจ้าแน่มากข้ายอมแพ้เจ้ามันคงกับหญิงคนนั้นตามคำเล่าลือจริงๆ พูดจบแม่นางไม้ได้เดินไปที่พุ่มไม้ห่างออกไปแล้วยกเอาสิ่งหนึ่งออกมามันคือพานทองคำที่มีข้าวปรุงสุกใหม่ๆกำลังส่งกลิ่นหอมแรงราวกับกลิ่นของมะลิป่า ข้าวถูกเคี่ยวจนข้นคล้ายแป้งมีหลากสีสันสรพงษ์ได้กลิ่นหอมแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพอก้มพิจารณาดูแล้วเอ่ยปากชมว่าน่าทานมากแม่นางไม้ยิ้มย่องยกคนโทมารินน้ำนมแล้วเชื้อเชิญให้ดื่มเขากำลังรู้สึกหิวอยู่พอดีคิดว่าคงไม่เป็นไรพอได้ดื่มรู้สึกร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที นมอะไรครับรสชาติดีมากเลยได้กำลังดีด้วย นอกจากอาหารข้ายังมีน้ำนมกระทิงมามอบให้อีกนะเจ้าดื่มแล้วจะมีพลานามัยแข็งแรงและก็ทรงกำลังเหมือนกระทิงตัวผู้ในฤดูผสมพันธุ์สรพงษ์รู้สึกตัวช้าไปแล้วดูเหมือนน้ำนมจะเป็นยาปลุกกำหนัดทำให้ร่างกายหนุ่มร้อนวูบวาบนางไม้หัวเราะในลำคอในที่สุดก็หลงกลเข้ามาแกะกระดุมเสื้อออกใช้ฝ่ามือลูบไล้ให้เกิดไฟราคะทำเอาเขารู้สึกขนลุกสู้รู้ว่ากำลังจะเสียท่าแต่ทันใดนั้นได้มีบุคคลที่สามเข้ามาขัดขวางเสียก่อน